สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นหลวงปู่ทวดฮะ นะครับหลวงปู่ทวด ก็ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการสร้างกันมาหลายรุ่น แต่ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดนะครับปี24นะครับเป็นเนื้อว่าน นะครับเป็นเนื้อว่าน นะครับพระก็โอเคอยู่นะ ครับเนื้อพระ ธรรมชาตินะครับปี24นี่ถือว่าจริงๆปี24เนี่ยสร้างในปี22นะครับแล้วก็ สร้างมาแล้วก็แจกไปเรื่อยๆไปนะครับจนถึงปี24ก็ได้ให้โรงงานเขาทำกล่องขึ้นมานะครับแล้วก็ หลังจากทำกล่องแต่โรงงานเขาทำปีมาเป็นปี24เลยก็เลยติดปากในปี24มาจริงๆสร้างแต่ในปี22นะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฉะนั้นก็ ในการสร้างพระหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ เนื้อว่านเนี่ยผสมดินกายยักษ์เนี่ย นะครับปี24นี่ก็ถือว่าเป็นถ้าเทียบรุ่นพิมพ์แบบนี้ก็จะเป็น เขาเรียกนะรุ่นที่3นะครับ0มี2497นะครับพินัยกรรม05แล้วก็ปี24นะครับจริงๆก็ถ้ารุ่นอื่นก็มีสร้างเยอะกว่านี้นะครับมีสร้างเยอะกว่านั้นมีหลายปีมีสร้างหลายปี นะครับหลวงปู่ทวดปี24ก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะครับมีทั้งเนื้อว่านมีทั้งเนื้อโลหะ นะครับมีทั้งเนื้อว่านมีทั้งเนื้อโลหะ นะครับแต่คลิปนี้ผมได้เป็น เนื้อว่านมาเนื้อว่านก็เป็นว่านผสมดินกายยักษ์นะครับวันนี้ นะครับ สวยไหมสวยดี นะครับสวย เพียงแต่องค์นี้ไม่เห็นลูกบอลนะครับไม่มีลูกบอลจริงๆก็ โอ้มีสิก็มีอยู่นี่ฮะลูกบอลนี่ไม่ใช่ไม่มีผมส่องไม่ดูเอง นี่ครับมีฮะมีบอลอยู่ นะครับเขาก็จะ ชอบแยกกันออกไปเป็นมีลูกบอลไม่มีลูกบอลอะไรพวกนี้ จริงก็ปลุกเสกพิธีเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็แยกก็ย่อยกันออกไป นะครับหาค่านิยมในการเล่นกันแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับปี24นะว่าน นะครับในคลิปหน้าเจอผมใหม่ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ